สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ ขยันเหลือเจ้ามดน้อย เราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแซงมีระเบียบวินัย เดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N N นั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว
รูปร่างลักษณะของมดนะคะเด็กๆ มดแต่ละชนิดมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูรูปร่างลักษณะของมดกันเลยนะคะ ภาษาอังกฤษมด A N T ant มดนะคะเด็กๆ มดเป็นแมลงมีหลายสีตามชนิดของมดค่ะ เรามาดูส่วนต่างๆของมดกันนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของมดนะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 นะคะ ส่วนหัวค่ะ ส่วนอกค่ะ ส่วนท้อง และทั้ง 3 ส่วนนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ รูปร่างลักษณะของมดนะคะ ส่วนหัว ส่วนหัวก็จะมีหนวด หนวดสองข้าง มีตา แล้วก็มีปากค่ะ ในปากของมดยังมีฟันด้วยนะคะเด็กๆ ส่วนต่อไปนะคะ คือส่วนอก ส่วนอกก็จะมีขาค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะ ว่าขาของมดมีทั้งหมดกี่ขา เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูนับขามดกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มดมีทั้งหมด 6 ขาค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนสุดท้ายของมดค่ะ เรียกว่า ส่วนท้องค่ะ ส่วนท้องเป็นส่วนสุดท้ายของมดเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูที่อยู่อาศัยและอาหารของมดกันนะคะ โดยปกติแล้วมดจะทำรังอยู่ใกล้แหล่งอาหารที่อยู่อาศัยของมด ได้แก่ ใต้ดินค่ะเด็กๆ มดบางชนิดจะอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ จะทำรังอยู่ใต้ดินจะมีรูทางเข้าออกเล็กๆ อยู่บนพื้นดิน นี่แหละค่ะ คือรังของมด รังของมดจะอยู่ใต้ดิน ที่ปากทางเข้าออกของมดนะคะ จะมีดินร่วนซุยอยู่ข้างบนดินค่ะ เด็กๆเคยเห็นกองดินแบบนี้ไหมคะ เด็กๆอย่าไปอยู่ใกล้นะคะ ไม่อย่างนั้นมดจะกัดเด็กๆได้ค่ะ และที่อยู่อาศัยของมดอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือต้นไม้ค่ะ มดบางชนิดจะทำรังอยู่บนต้นไม้ โดยการใช้ใบไม้สร้างเป็นรังค่ะ มดมีความสามัคคีกันมากๆเลยนะคะ เด็กๆ สามารถทำรังได้ประณีตมากเลยค่ะ เด็กๆเคยเห็นรังมดที่ไหนไหมคะ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะคะ เพราะมดจะทำร้ายเด็กๆ โดยการกัดทำให้เด็กๆแสบหรือคันได้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูอาหารของมดค่ะ อาหารของมดนะคะ มดนะคะจะออกหาอาหารทั้งกลางวันและกลางคืน อาหารของมดมีหลายชนิดมากเลยค่ะเด็กๆ น้ำตาล น้ำตาลจะมีรสชาติหวานค่ะเด็กๆ มดจึงชอบ แล้วก็น้ำหวานค่ะ น้ำหวานหรือน้ำผึ้ง มดก็ชอบกินนะคะ เกสรดอกไม้ ในเกสรดอกไม้จะมีน้ำหวานจากธรรมชาติ มดก็ชอบเหมือนกันค่ะ เศษอาหาร เด็กๆเคยเห็นมดแอบกินเศษอาหารที่ร่วงอยู่บนพื้นไหมคะ มดเขาก็จะตามเพื่อนๆของเขาอะค่ะ มากินผลไม้ มดสามารถกินซากสัตว์หรือซากแมลง ได้ด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูวงจรชีวิตของมดค่ะ มดนะคะก็จะฟักไข่ ไข่จากไข่ก็จะเป็นดักแด้ จากดักแด้ก็จะเป็นตัวอ่อน พอมาเป็นตัวอ่อน ก็จะกลายมาเป็นมด วนเวียนวงจรของมดเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูประโยชน์และโทษของมดกันนะคะ ประโยชน์ของมดนะคะ ไข่มดสามารถนำมาทำอาหารได้ค่ะ แล้วก็มดนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะ โทษของมดนะคะ เวลาถ้ามดกัดเรานะคะ เด็กๆ เราก็จะแสบ เราก็จะคัน บางคนนะคะ มีอาการแพ้เป็นผื่น ต้องไปหาคุณหมอเลยนะคะ เด็กๆ หน่วยขยันเหลือเจ้ามดน้อยได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ